ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็น ช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆก็เลยมาแนะนำเรื่องของ การท่องเที่ยวที่วาริชภูมิครับ เชิญแวะเวียนมาเที่ยว ปีที่แล้วก็มาถ่ายครั้งหนึ่งแต่วันนี้มาบรรยบรรยากาศแบบปี สองพันห้าร้อย ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้ปีที่สองครับที่แวะเวียนมาที่ หาดสวนหินถิ่นวาริชภูมินะครับที่สกลนครนะครับอยากมาแนะนำ ทุกๆท่านนะครับที่ในช่วง หน้าร้อน มาที่ หาดสวนหินวาริชภูมิผมปีที่แล้วผมก็มาถ่ายคลิปครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปีนี้ในช่วงสงกรานต์ ช่วง มันอากาศร้อนนะครับก็ เชิญชวนทุกท่านมาแวะเวียนมาที่หาดสวนหิน หาดสวนหินที่วาริชภูมินะครับ ก็พื้นที่ก็จะเป็นที่บ้านดงคำโพนะครับตำบลปะโหล อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับก็ หลายๆท่านก็คงเคยมาแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำเพราะว่าปีที่แล้วก็มาในรอบหนึ่งและปีนี้มาอีกครั้งหนึ่งก็เลย อยากมาให้เห็นบรรยากาศที่หาดสวนหินอีกครั้งนะครับ ก็ในช่วงวันที่ห้าที่หกเมษายนที่จะถึงนี้ก็จะเป็น งานอีกงานหนึ่งในวาริชภูมิที่เป็น ชาววาริชภูมิต้อง มาไหว้สักการะบูชา เจ้าปู่มเหสักนะครับในในวันที่หกเมษายนเมษายนนะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน มาแวะเวียนมากราบนมัสการแล้วก็หลังจากที่กราบนมัสการเสร็จแล้วก็ลองมาที่หาดสวนหิน วาริชภูมิครับเป็น สันเขื่อนริมเขื่อนนะครับเป็นเป็นแบบว่าบรรยากาศทะเลทะเลอีสานแห่งอีกแห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับเราก็จะเดินชมบรรยากาศไปเดินชมบรรยากาศกันครับ ครับเดี๋ยวเราเราจะไปถามคุณป้าคุณป้าซื้อหยัง
คุณป้าเทียมหงส์ไสยานนท์จ้ะ
อ่าเป็นยังไงอันอยู่หาดสวนหินเฮาปีนี้
ปีนี้มันก็ค่าโควิดช่วงหนึ่งนะมันก็หยุดยาวอยู่เด้ตั้งบักโดนเพิ่งมาเปิดนี่เด้
ครับ ว่า ว่า ว่า
เพิ่งมาเปิดขายกันวางเพิ่นให้ขายนี่บางหันนายอำเภอเพิ่นปิดได้เพิ่นบ่ให้ขาย
อ๋อ อ๋อเพราะมันติดโควิดเนาะ
แม่นติดโควิดกันเลยเลิกมาขายนี่
อืมแล้ว แล้ววันนี้ก็ มาขายป้าขายหยังขายหยังไงอยู่นี่
ขายอันมะม่วงน้ำปลาหวานขายน้ำปั่น
เนาะ เป็นเป็นไงอันค้าขายเฮาอยู่ริมหาดสวนหิน
ค้าขายเฮากะ ขายดีอยู่พวกปลาเผาปลาน่ะก็ขายดีอยู่
ช่วง บ่ช่วงวันที่ช่วงวันที่เท่าไหร่ที่วันเสาร์อาทิตย์บ่คนหลาย
เสาร์อาทิตย์เน้นๆนั่นช่วงช่วงบ่ติดโควิดนี่ช่วงติดโควิดก็บ่มีไผมาก็
อ๋อ ครับครับ เออ
ก็ปิดเบิดได้ล่ะ
แม่นบ่
แม่นปิดเบิดช่วงนี่
เอออันนี้ช่วงแต่ว่าช่วงช่วงที่
บัดนี้ ช่วงเปิดได้นี่เนี่ยคนก็ก็มาอยู่เสาร์อาทิตย์แม่นเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาแน่
คนก็มาแหน่มาอยู่เออเสาร์อาทิตย์เนาะ อ๋อก็คือก็พอได้ขายอยู่เนาะ
ก็มีคนอยู่ ขายไปเรื่อยๆคันเสาร์อาทิตย์เด้
ขายเรื่อยๆ เปรียบเทียบกับปีที่แล้วเป็นจั่งใด
อุ้ยก็สู้ปีที่แล้วบ่ได้แล้วเนาะ
ปีที่แล้วมันเริ่มต้นใหม่
มันเบิกเนาะมันของมันใหม่ไผก็เฮอไผก็โหมากำแผ่นดินโหมาหลายก็มาเบิงอยากเห็นอยากเบิง
เออ <laughs> ผม ผมผมเคยมาเฮ็ดคลิปช่วงปีที่แล้วคนหลายหลายช่วงวันเสาร์อาทิตย์
แม่นสู่สู่สู่ปีนั้นบ่ได้จัก
บ่มันปีเริ่มต้นปีเริ่มต้นแต่ว่าปีนี้ก็เชิญชวน
จักเทื่อ เออ
อ่าผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะป้าเชิญชวนแหน่เชิญชวนเขาเจ้ามา
เขาเจ้าบางคนก็ว่าโอ๊ยเมื่ออยู่บ่สงกรานต์บ่ได้เมื่อดอกติดโควิดยังบ่เซาเพราะว่า
อ่า <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็ป้องกันเนาะอืม
แม่นป้องกันเขาเจ้ามีหน้ากากอนามัยเบิดซุคนมีฮอดขายอันละห้าบาทพุ่นผู้ใดลืมมาจ้ะ
มีหน้ากากอนามัยอืม อ่าเชิญชวนเนาะ อยู่นี่อาหารเป็นไงมีหลายอย่างบ่
อาหารมีเบิดเจ้าย่างไปเลาะหาเลย
ลัก มีอย่างใดประเภทประเภทที่เขาเจ้าขายดีๆปลาเผา
ปลาเผาขึ้นชื่อลือซา
บ่ปลาเผาแซ่บบ่
ปลาเผามันมันสดเนาะปลามาใหม่ๆราคาก็ร้อยซาวร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ
ราคาเนี่ยราคาเป็นไง เออแล้วแต่ขนาดเนาะ
แล้วแต่ขนาดของน้ำหนัก
แล้วแต่ขนาดแต่ว่าก็พูดถึงกับแม่ค้าก็พออยู่ได้
พออยู่ได้คนซื้อก็พออยู่ได้แต่ส้มตำธรรมดานั้นครกละยี่สิบบาท
เออ ครับครับ นั่น
จะว่าสวดจาน
เออมาซื้อน้ำปะ
ตำมั่ว
ครับ
สามสิบตำ
อ่า
อันหมูยอสามสิบ
ก็ถูกก็อ่า
ก็จะถือยังยังแล้วก็
อ่าก็พอกิน
มังหุ่งก็ถือขึ้นสิตายนี่
<laughs>
เก้าบาทกับจานใหญ่ๆเลยมันถือมังหุ่งมันถือมันเนี่ย
อยากไงเออพอกินพอกิน
จะเบิ่งมังหุ่งดู
เออเนาะนี่เนาะ
ค่อย ค่อยขายค่อยได้กำไรเลยเด้นี่มีแต่ทุนมันได้นี่
อืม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 
ทุนค่อยได้เลยได้มีแต่กำไรได้นี่
อ่าเห็นว่าอ่าก็พอ
มันถือมังหุ่งถือ
พออยู่ได้กันมาเที่ยวนี่ก็แวะเวียนอันแขกมามาเนาะอ่าเอา
ได้เบิด แม่ เลาะเลาะไปหลายๆหม่องไปเบิ่งปิ้งไก่ปิ้งกับปิ้งละสิบบาท
ครับครับครับโอเค บ่
เลาะไปซอยน่ะ
เออฟังคุณเนาะ
แมน
เอาขอบคุณในไลน์ป่าขอบคุณครับขอบคุณครับเอาค้าขายร่ำรวยจ้าขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ จ้าสมพรปากค่ะ
ครับเมื่อสักครู่ก็ได้สอบถามอยู่ป้า ก็ดูบรรยากาศของถูกครับของถูกถือว่าของถูกมากเลย ดูดูแล้วก็ ราคาอาหารการกินอยู่ที่หาดสวนหินก็ถือว่าถูกนะครับก็เนี่ยเป็นบรรยากาศดีๆปีที่แล้วผมมาผมยังไม่เห็นตรงนี้ก็ ชมบรรยากาศกัน ทั่วหน้าเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับเนี่ย หาดสวนหินครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างว่า บรรยากาศข้างล่างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้น้ำลดครับเนี่ยครับ อ่าสวัสดีคุณลุงเป็นไงอ่าเป็นไงบรรยากาศเท่าหาดสวนหิน
ครับสวัสดีครับ ก็ดี
ปีนี้
ดีอยู่ครับปีนี้ครับ
เออดีเออแต่
ครับ โควิดยังบ่มา เที่ยวแล้วดีอยู่ครับ
แต่โควิดมากๆแห้งไข้แล้วเนาะช่วงสงกรานต์เนาะ
ครับผมครับผม
เออ
ครับ
แนะนำแนะนำไอ้พี่น้องป้องป่ายเฮาแถวอยากมาเที่ยวหาดสวนหินเป็นจั่งใดบรรยากาศปีนี้
อยากให้มาเที่ยวอยู่ครับ ปีนี้บรรยากาศดีครับปีนี้ครับ
เออ แม่นบ่
ครับผม
บรรยากาศดีเนาะ
ครับผม
เอาของลุงนี่เป็นมีหยังแน่นี่มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์ชูชีพ ห่วงยางเก้าอี้ร่ม
เออ อ่า
ของสวยงามเนี่ยครับ
เออเด็กๆเนาะ
มี มีเรืออัน
เรือหยังฮะ
เรือคายักอันที่บ่ได้เอาลงมาเอาลงมาแต่เสาร์อาทิตย์ครับ
บ่เขาเอิ้นเรือหยัง
เรือคายักครับ
เซาบ่
ครับเช่าชั่วโมงละร้อยครับ
ชั่วโมงละร้อย
ครับผม
แบบพายเป็นบ่
ครับแบบพาย
โอ้มีเรือพร้อมอืมก็คือ
ครับมีเรือพร้อม
ถ้าผู้ใดมานี่ก็เสาร์อาทิตย์นี่คนหลายบ่ลุง
หลายครับหลาย
หลายอยู่เนาะ
ครับเสาร์อาทิตย์หลาย
อืมก็แนะนำให้พี่น้องป้องปายเนาะช่วงสงกรานต์ช่วง
ครับ ครับผมครับ
เทศกาลนี่มาเที่ยวหลายๆเด้อจีเออเอาเอาเอาขอบคุณหลายๆก็คือ
ครับผมครับผมครับ <chuckles> ครับครับ
บ่เงียบบ่เหงาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับบ่เงียบบ่เหงาแล้ว
ขับบ่ติดโควิดนี่สบายเลย
ครับผมครับ <chuckles>
เออเอาเอาเป็นเป็นกำลังใจให้ลุงอ่าครับผมขอบคุณครับครับนี่ครับเป็นบรรยากาศครับนี่ครับ
ครับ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  ครับ
เพิ่น มีบริการเรือ เขาเรียกเรือคายักนะฮะเพิ่นติดต่อได้ครับนี่ครับ นี่อยู่ที่วริชภูมิครับหาดสวนหินเราไปชมบรรยากาศแบบว่าวันนี้มา ปีที่แล้วก็มาครั้งหนึ่งแต่ว่า มาในช่วงเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคน เยอะมากแต่ว่าวันนี้มาวันวันปกติครับ ก็ชมบรรยากาศอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในตอนประมาณสักบ่ายๆ ก็ร้อนครับแดดร้อน นะครับน่าเที่ยว ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับเดิน ผ่านไปผ่านมาแถววริชภูมิจะเป็นถ้าออกมาจากพังโคนก็จะอยู่ที่ประมาณสัก กิโลเมตรที่ สิบสามถึงสิบสี่ก่อนเข้าวริชภูมิ นะครับบ้านดงคำโพนะครับ ก็แวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ประมาณบ่ายร้อนครับแดดร้อนก็มาเล่นน้ำกันครับ บรรยากาศดีครับนี่ อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมเยียนนะครับช่วงวันปกติก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ ก็คนเยอะเหมือนกันครับ นี่คือบรรยากาศหาดสวนหินครับ นะครับยามบ่ายสองโมง อากาศดีครับ ประมาณนี้ วันที่หกเมษายนนี้ก็พอเรากราบนมัสการ เจ้าปู่มเหศักดิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวะเวียนมาเที่ยวหาดสวนหินต่อก็ได้ในช่วงบ่ายๆนะครับ มา แวะเวียนมาได้นะครับ เป็นบรรยากาศตอนวันปกติก็คนก็จะประมาณนี้แหละ นะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้ นะ มีพื้นที่เยอะครับรถที่จอดรถเพียบเลยนะครับ ก็อยู่ตรงพื้นที่บ้านดงคำโพ นะตำบลปะโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร นะครับแวะเวียนมาเที่ยวกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ ตอนบ่ายๆ อากาศร้อน มีบริการ ในเรื่องของอาหารอาหารนี่ถูกครับถือว่าถูกมาก อาหารถูกแล้วก็มีบริการห่วงยางมีบริการเรื่องร่ม นะครับใครที่มาเป็นครอบครัวก็เรียนเชิญนะครับมาได้ครับวันนี้ก็ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดมาให้ดูบรรยากาศแบบวันปกติแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดวัน เสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อยนะครับ ว่างๆปิดเทอม พาลูกพาหลานมามาเที่ยวกันนะครับเป็นบรรยากาศดีๆครับในช่วงของ วันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ก็แวะเวียนมา มาเที่ยวกันได้นะครับที่วาริชภูมินะครับในช่วงเดือนเมษายนเดือนวัน สงกรานต์นะครับมาเที่ยว ประมาณนี้ครับ ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็น ช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆก็เลยมาแนะนำเรื่องของ การท่องเที่ยวที่วาริชภูมิครับ เชิญแวะเวียนมาเที่ยวปีที่แล้วก็มาถ่ายครั้งหนึ่งแต่วันนี้มาบรรยบรรยากาศแบบปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาเที่ยวหาดสวนหินวาริชภูมิครับ สุดยอดครับบรรยากาศดีๆทะเลอีสานครับครับสวัสดีครับ